เมื่อวานที่มาประกวดด้วยใช่ไหมคะน้องข้าวหอมนะคะสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะอ๋อคนจูงก็น่ารักจูงไปข้างหน้าเลยลูกไปข้างหน้าเลยค่ะผู้ผู้ซื้อนะคะ
ส่งมอบจากโชคธนวัฒน์ฟาร์มนะครับสู่
ไม่ตามมาอ๋อ นี่นะคะ
เมตตาฟาร์ม
อันนี้คือคนขายค่ะอันนั้นเป็นคนเลี้ยงอันนี้คนซื้อค่ะคนซื้อ ซื้อขายด้วยกันเองวัยเด็กนี่เลยนะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ครับเห็นภาพนี้แล้วก็ อมยิ้มนะครับเพราะว่าเจ้าของนะครับผู้ซื้อผู้ขายตัวเล็กๆนะครับนี่ก็คือความอบอุ่นในครอบครัวนะครับที่เกิดจากการเลี้ยงกระบือหรือว่าควายนะครับ
สำหรับน้องข้าวหอมนะคะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ
โอ้โห
เห็นไหมบอกแล้วว่าตัวเล็กแต่ราคาไม่เล็กนะคะ
ปรบมือหน่อยคร
เออัคนซื้อคนขายน่ารักมากเลยนะคะ
บ
วันนี้วันนี้ถือว่าเป็นวันดีนะคะมีท่านผู้ว่าและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะมาร่วมเป็นสักขีพยานให้นะคะ
กระบือเพศผู้นะครับกระบือเพศผู้ ส่วนสูงไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรนำควายท่านเข้าจุดพักคอยเลยนะครับยังไม่เห็นสักตัวเลยนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรนะครับเพศผู้นะครับ เข้าจุดพักคอยเลยนะครับ
อันนี้เรามาดูการซื้อขายในรุ่นจิ๋วกันแล้วนะคะอ่ารุ่นจิ๋วนี่มีรุ่นใหญ่นะคะตัวนี้นะคะเจ้าเพชรพนัสค่ะเป็นการส่งมอบนะคะจากพ่อควายหมอก๊อตชลบุรีนะคะไปสู่พันธิวาฟาร์มจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะตัวนี้เป็นลูกของพ่อฉลามชนนะคะด้วยค่าตัว
ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากเลย
เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
โอ้โห ปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อย
อลังการมากนะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยทั้งผู้ให้ทั้งผู้รับนะคะถือว่าเป็น
นี่
ตื่นเต้นจังเลย เวลาเห็นเขาซื้อขายกันในงานอย่างเงี้ยค่ะถึงบอกว่าการที่เราได้มางานแบบนี้นะคะเป็นการสร้าง กำลังใจเป็นการสร้างแรงบันดาลใจนะคะเพื่อให้ตัวเองได้กลับไปพัฒนาควายที่บ้านนะคะเห็นไหมคะว่าในการที่เราเลี้ยงอะค่ะไม่ต้องกลัวว่าจะขายไม่ได้ยังไงลูกที่เราพัฒนามานะคะก็ต้องดีกว่าแม่แน่นอนนะคะตัวนี้กี่ปีแล้วคะ ปีสิบเอ็ดเดือน ดูควายปีสิบเอ็ดเดือนนะคะแต่ตัวเล็กแม่ข้าวหอมเมื่อกี้แต่สามปีสี่ปีแล้วนะคะอันนั้นก็จะเป็นอีกเป็นเป็นตลาดตลาดแฟชั่นนะคะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นควายสายพัฒนาแล้วนะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะวันนี้มีท่านผู้ว่านะคะร่วมเป็นสักขีพยานขอบคุณมากค่ะ ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการโชว์พ่อพันธุ์นะคะวันนี้มีพ่อพันธุ์จากหลายๆฟาร์มนะคะมาเอ่อให้มาแนะนำให้กับท่านประธานนะคะแขกผู้มีเกียรติแล้วก็พ่อแม่พี่น้องนะคะได้รู้จักนะคะ
ครับ
เจ้าไม้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเชิญพี่ต่อจากนิลนีฟาร์มนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นพ่อพันธุ์นะคะที่เดินทางมาจากเขาใหญ่นะคะมาจากนิลนีฟาร์มค่ะเดี๋ยวให้ทางเจ้าของฟาร์มทางผู้จัดการฟาร์มนะคะเป็นผู้บรรยายให้ฟังนะคะว่าเขาเป็นลูกเต้าเหล่าใครมาจากไหนค่ะท่านผู้ว่าอลังการมากค่ะ
ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับท่านผู้ว่าและคณะทุกท่านนะครับแล้วก็รวมไปถึงคณะผู้จัดนะครับผมเสี่ยต่อเขาใหญ่นะครับนีรณีฟาร์มนะครับมาจากนครราชสีมานะครับอำเภอปากช่องนะฮะตำบลหมูศรีวันนี้ก็เอา เจ้าไม้นะครับเจ้าไม้ มาโชว์ให้พ่อแม่พี่น้องนะฮะจังหวัดใกล้เคียงนะครับหรือจังหวัดคนทหารทุกท่านได้ชมนะครับตัวนี้ก็เจ้าไม้ก็ไม่ได้ออกงานมาค่อนข้างหลายเดือนแล้วนะฮะจะจะจะปีแล้วก็ตอนนี้ เป็นพ่อพันธุ์ประจำการอยู่ที่นิรณีฟาร์มเขาใหญ่นะครับ แล้วก็ลูกชายนะครับลูกชายก็จะเป็นเจ้าคิงคองนะฮะ คิงคองวันนี้ไม่ได้เอามานะฮะก็อยู่ที่ฟาร์มนะครับเอาพ่อมาแทนนะครับลูกชายเขานะฮะคิงคองตอนนี้ ด้วยวัยสองปีเก้าเดือนก็ มีความสูงโดดเด่นนะครับ ความสูงตอนนี้ก็หนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับก็ค่อนข้างสูงนะฮะระดับแนวหน้าในประเทศนะฮะก็เป็นสายพัฒนาจากพ่อนะฮะพ่อก็คือเจ้าไม้ตัวนี้นะฮะแม่ก็จะเป็นสายเบิ้มพันล้านนะครับ ก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะฮะเป็นทางเลือกอีกหนึ่งตัวนะฮะสำหรับ เจ้าไม้ นะฮะตอนนี้ลูกก็กำลังเดินสนามนะฮะค่อนข้างออกมาค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้ ก็มี น้ำเชื้อนะฮะ มาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องนะฮะเกษตรกรนะครับก็ในราคาชุดละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับวันนี้พี่น้องใครสนใจก็สามารถติดต่อที่เต็นท์นิรณีฟาร์มได้เลยนะครับก็ มาบริการพี่น้องนะครับ วันนี้ใครสนใจนะฮะสิบห้าหลอดนะครับให้พ่อแม่พี่น้องไปนะครับแล้วก็มีพ่อพันธุ์อีกหลายตัวนะฮะที่นิรณีฟาร์มก็จะเป็นเงินอุทัยนะฮะ ทองเอกทองใบเก้าล้านนะครับ รวมไปถึง เจ้าทำนะครับแล้วก็คิงคองนะฮะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะฮะที่สนใจก็สามารถติดต่อที่เต็นท์ได้เลยนะครับแล้วก็เจ้าไม้เปิด ปีนี้นะฮะก็เป็นโครงการของฟาร์มนะครับเปิดให้พี่น้องได้ผสมจริงด้วยนะฮะในราคา สองหมื่นห้าพัน บาทนะฮะสำหรับไปกลับนะครับก็ ใครที่จะเข้าโครงการฝากท้องก็ สามารถติดต่อ รับเข้าฝากท้องได้นะฮะสำหรับปีนี้ก็เปิดโอกาสให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้ผสมจริงนะครับสำหรับเจ้าไม้นะฮะ ก็เป็นปีแรกนะครับ ตั้งแต่เลี้ยงมาไม่เคยเปิดสักครั้งนะครับก็เปิดสำหรับปีนี้ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก หนึ่ง สาม ศูนย์ สอง สี่นะครับจะต่อเขาใหญ่นะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอขออนุญาตสอบถามนะครับเพื่อพี่น้องเรานะครับวันนี้ว่าตัวนี้นะครับราคา มีไหมครับมีราคาไหมตัวนี้เท่าไหร่ครับผม
ก็ ตัวนี้ก็ประเมินราคาก็พอสมควรอยู่ครับ เนื่องจาก ก็มีมี พี่น้องถามมาหลายท่านนะครับก็เยอะนะฮะแต่ผมก็ไม่กล้าเปิดราคานะครับพอเปิดไปก็
ผมผมเปิดให้นะครับสิบล้านนะครับมีบวกมีลบครับสิบล้าน
สิบล้านก็ยังไม่ไม่กล้าเปิดครับ <laughs> จะพูดไปถึงสิบยี่สิบล้านก็ไม่กล้าเปิดเพราะว่า เป็นควาย ผู้บารมีนะฮะสำหรับฟาร์มผมก็สร้างชื่อเสียงมาจากเจ้าไม้มาจากคิงคองนะฮะแล้วก็พ่อพันธุ์หลายๆตัวนะฮะก็เนื่องจากราคาเราจะตีกัน
ครับผม ครับ
ค่อนข้างเยอะ
ครับ
ได้แต่ว่าการซื้อขายมันยังไม่มีการซื้อขายจริงนะครับ
ครับผม
ก็พูดเอาคร่าวๆนะครับ
ครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ครับได้ข้อมูล